ครับสวัสดีครับผมมีพี่น้องสู่คู่สุคนครับนะ พบกันคือเก่าเนาะครับผมกับสไตล์บ่าววุธครับมื้อนี้ครับ อ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากิน ลาบเป็ดครับมื้อนี้ครับ ใส่เลือดนำเด้อพี่น้องเด้อ สิลองกินเบิ่งแซ่บคือเก่าแหละเนาะ ลาบเลือดเป็ดครับพี่น้องอืม อ่าเฮ็ดยาใหม่ๆนะครับ อ่าต้มก็มีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าต้มกระดูกมันแน่ ที่เล่เอาเนื้อมันเรียบร้อยแล้วครับนอกนั้นก็ต้มครับ ผักแกมมันนี่ก็มีมะแตงเนาะพี่น้องแล้วก็ ใบมะกอกครับ ใบมะกอกพี่น้อง ผักอีเลิศ ผักอีเลิศพี่น้องหรือว่านั่งเลือดอะไรเนาะเว้าสุภาพเนาะนั่งเลือดอืม มะเขือก็มีพี่น้องเอ้ยผักติ้วอ่าอยู่ทางไกลนี่แหละเนาะ ครับบรรยากาศวันนี้ก็นี่แหละครับอยู่น้ำทงไร่ทงนานะครับอยู่น้ำสวนครับวันนี้ เสียงรถก็วุ่นวันวุ่นวันอยู่จังหน่อยเนาะเพราะว่าอยู่ไกลทางพี่น้องฮะ มากินข้าวเที่ยงกันครับมื้อนี้ ยามเที่ยงครับมื้อนี้กับบรรยากาศนี่แหละครับ ลูกทุ่งลูกทุ่งทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละเนาะ มามาพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้ ลาบเป็ดพี่น้องเมนูนี่โอ้ ว่าเขาท่าสุดยอดอยู่ครับ นะบ่รีรอนะพี่น้องมากินน้ำกันครับ โอ้น้ำลายไหล ลองชิมก่อน ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อที่เห็น บางคนบ่กินเลือดนะครับ เลือดกับเลือดนี่เลือด คั้นเรียบร้อยครับคั้นตะคอกตะไคร้หอมครับ ผ่านการกรองมาแล้วครับชุบแล้ว อืม นัว ต้มหมูนัวครับ มัน กินข้าวน้ำเที่ยงมันเนาะ เป็ดหน้านี้นะมันๆพี่น้อง ครับพี่น้องนะ อันนี้บีปลาข้อพี่น้อง อืมผักบีปลาข้อ ออกขมๆแต่ว่าบกขมแห้งครับขมๆมันๆยังไง อืม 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 อิ่มละบ้าน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ขอจบแค่นี้นะครับผมเนาะ ไว้ติดตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับ ลาบเป็ดคลิปนี้โอ้สุดยอดคือกันครับ อ่ะติดตามต่อคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ